แม่กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับ PudLoyS นั่นเองนะครับ ง่วงนอน โอเคนะฮะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ PudLoyS รีวิวอีกเช่นเคยนะฮะ ก็เราก็จะมาดูกันฮะว่าวันนี้เราจะมารีวิวอะไรกัน โอ้ โอเค สิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยก็คือ นี่ หลายคนอาจจะสงสัยว่านี่มันคืออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร อ่ะ เราเล่น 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 สิ่ง สิ่งนี้เนี่ยมันก็คือ เอ่อ เครื่องขยายหน้าจอโทรศัพท์ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆวิธีการใช้ของมันเนี่ย กระจกของมันเนี่ยจะตั้งอยู่แบบนี้ มือถือเราจะมาอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะมองตรงนี้ มองเข้าไป เราจะเห็น หน้าจอมือถือที่ใหญ่ขึ้นนะครับ โอ้ เปิดกัน นี่ก็ เป็นใบ นะ เป็นเหมือนคล้ายๆหลักฐานนะครับ เหมือนคล้ายๆหลักฐาน ว่าซื้อมาตอนไหน ทำอะไรตอนไหนนะฮะ สั่งตอนไหน ส่วนตัวที่เราจะมาโฟกัสเนี่ย มันคือตัวนี้ฮะ นี่ ตัวนี้ อย่างแรกก่อนเรามาดูแพ็กเกจ ว่ามีความเสียหายตรงไหนบ้าง ก็ไม่เสียหายอะไรนะฮะ โอเค เดี๋ยวก็มาเริ่มแกะกันเลย สวยมากฮะ นี่ครับ มันจะเป็นกล่องแบบนี้ อยู่ข้างหลัง เห็นไหม เอามือถือวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น กระจกที่ขยายนะครับ เป็นคล้ายๆกับโน้ตบุ๊ก นี่หน้าจอมันแบบนี้ เอามือถือวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็มาเริ่มเปิดกันเลย แต่กล่องค่อนข้างที่จะแบบ ยังไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ลืมบอกไปของชิ้นนี้ซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท รวมค่าส่ง จริงๆแล้วของมันก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ค่าส่ง ยี่สิบ บาท มาดูกัน จะเป็นยังไง โอ้ สวยมาก นี่ฮะ ผมก็จะแกะ นี่ อยู่หน้าตาเผินๆแล้วคล้ายๆกับโน้ตบุ๊ก นะฮะ โอเค เปิดพร้อมกัน โอ้ เป็นแบบนี้เลย นะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลย อันนี้เป็นแผ่น โอ้โห เป็นแผ่นมือแบบนี้ ส่วนตรงนี้เขาก็จะมี ที่ค้ำไว้ให้นะฮะ
ว้าว
เราจะค้ำเอาไว้ มีสองระดับ ระดับแรกคือแบบนี้ ระดับที่สองคือนี่ก็ต่างกันแค่นิดเดียว ส่วนช่องตรงนี้นะฮะ เอาไว้ใส่มือถือ ใส่ไว้ เป็นแบบนี้ นี่ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ ปรับขนาดได้เลย โอเค เสร็จละ เป็นไงบ้างฮะสำหรับ การรีวิวของผมในครั้งนี้นะฮะ ก็รู้สึกว่า แอบมีความคล้ายกับโน้ตบุ๊กอยู่ด้วย เก็บพับเก็บได้สบาย นี่ คล้ายโน้ตบุ๊กเลย แล้วก็ใส่ถุงกลับ ใส่ถุงกลับนะฮะ โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วย นะฮะ ก็ จะได้มีคลิปวิดีโอสนุกๆดีๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในช่วงนี้นะครับ ก็ สองปีแล้ว ยังไม่ถึงพันซับ สองร้อยซับก็ไม่ถึง มันช่างน่าภูมิใจจริงๆ โอเค ทำ YouTube เพื่อความสนุก โอ้ย ไปละ สวัสดี